ไก่ต้มใบมะขามอ่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม Portong Channel เพื่อไม่พลาดสาระที่ผมนำเสนอ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ วันนี้ขอเสนอเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ ไก่ต้มใบมะขามอ่อน ไก่ต้มใบมะขามอ่อน ก็คล้ายต้มยำไก่แหละครับ แต่เราใส่ใบมะขามอ่อน ซึ่งใบมะขามอ่อนมีรสเปรี้ยว ใส่ต้มไก่เข้ากันสุดๆ รสร้อนๆ อร่อยดีครับ ทำก็ง่าย ไปดูกันครับ เนื้อไก่นี่เราจะใช้ส่วนไหนก็ได้ครับ เราชอบส่วนไหนก็ใส่ส่วนนั้น เห็ดสามชนิด เพื่อต้มน้ำแกงเห็ดที่มีสรรพคุณป้องกันโรค ใบมะขามอ่อน เราเด็ดก้านแข็งที่ติดออกมาด้วยนะครับ มะขามเปียก แล้วก็เตรียมมะนาวด้วยครับ เผื่อว่าชอบเปรี้ยวจัดๆ พริกทุบพอแตกๆ เครื่องต้มยำประเภทใบมะกรูด ข่า หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็มีผักชี เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟ ใส่เกลือดำ แล้วก็เครื่องต้มยำลงไปนะครับ ต้มให้เดือดเลย อืม หอมกลิ่นต้มยำเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไป รอจนน้ำเดือด สักพักหนึ่งเราก็ใส่เห็ดต่างๆตามลงไป ต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้สรรพคุณของเห็ดเนี่ยมันออกมาปนกับน้ำต้ม หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาเพื่อปรุงรสชาติ ตามด้วยพริกทุบ ปริมาณตามชอบเผ็ดมากน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะขามอ่อน คนให้สุกทั่วกันดีเลยนะครับ พอสุกทั่วกันดีแล้วเนี่ย น้ำเดือดก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เราก็มาชิมรสดู สรุปว่าไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเพิ่มครับ โรยผักชีหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ ผมแนะนำให้ทานอาหารตามฤดูกาลนะครับ ปีหนึ่งก็จะทานได้ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ดื่มด่ำกับอาหารในทุกฤดู ไม่ซ้ำ แล้วก็ไม่เบื่อเลยครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง เฮงเฮง ร่ำรวย ครอบครัวเป็นสุขตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ